สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องที่รักพบกันนะครับในวันนี้ วันจันทร์ที่ 7 มิถุนายน 2021 นะครับใน บทศิลา บทที่ 39 ข้อ 12 ถึง 35 นะครับวันนี้เขียนไว้ในหัวข้อบอกว่าการสรรเสริญพระเจ้า บุตรศิลาเขียนไว้ดังนี้นะครับบอกข้าพเจ้ามีความคิดเต็มเปี่ยมเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญ ข้าพเจ้าจึงอธิบายความคิดเห็นต่อไป บรรดา ลูกใจศรัทธาทั้งหลายจงฟังข้าพเจ้าเถิดจงเติบโตขึ้น เหมือนกับต้นกุหลาบที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ จงส่งกลิ่นหอมให้กระจายไปเหมือนกำยานจงผลิดอกเหมือนต้นลิลลี่ จงร้องเพลงสรรเสริญประดุจกลิ่นหอมที่กระจายไป จงถวายพระพรแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระราชกิจทั้งปวงของพระองค์ จงประกาศความยิ่งใหญ่แห่งพระนาม ของพระองค์ <coughs> จงประกาศ การสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงเพลงและเสียงพิณ ท่านจะต้องประกาศสรรเสริญพระองค์ดังนี้ พระราชกิจทั้งปวงของพระองค์พระผู้เป็นเจ้าล้วนดียิ่งทุกสิ่งที่ทรงกำหนดย่อมสำเร็จในเวลาที่เหมาะสม อย่าถามว่าทำไมจึงเป็นเช่นนี้สิ่งนี้ใช้เพื่ออะไร ทุกสิ่งจะได้รับคำตอบในเวลาที่เหมาะสม เมื่อพระองค์ตรัสน้ำก็หยุดไหล รวมตัวกันเป็นกำแพง เมื่อพระองค์เปล่งพระสุรเสียง <coughs> อ่านน้ำก็เกิดขึ้น เมื่อพระองค์ทรงบัญชาทุกสิ่งก็เกิดขึ้นตามพระประสงค์ ไม่มีสิ่งใดยับยั้ง พระประสงค์ที่จะทรงช่วยให้รอดพ้นกิจการทุกอย่างของมนุษย์อยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ไม่มีสิ่งใดพ้นสายตาพระเนตรสายพระเนตรไปได้พระองค์ทอดพระเนตรเห็นทุกสิ่งตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงจุดจบของกาลเวลาไม่มีสิ่งใดน่าประหลาดสำหรับพระองค์อย่าถามว่าทำไมจึงเป็นเช่นนี้สิ่งนี้ใช้เพื่ออะไรทุกสิ่งถูกสร้างไว้โดยมีจุดประสงค์ พระพร ของพระองค์ในไหลท่วมท้นเหมือนแม่น้ำ ทำให้แผ่นดินชุ่มเหมือนน้ำท่วมนานาชาติจะได้รับโทษจากพระองค์ ดังที่ทรงเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นทะเลเกลือหนทางของพระองค์ย่อมตรงสำหรับผู้ศักดิ์สิทธิ์แต่สำหรับคนอธรรมหนทางนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรค พระองค์ ทรงสร้างสิ่งดีสำหรับคนที่ตั้ง คนดีสำหรับคนดีตั้งแต่ แรกเริ่มและทรงเตรียมสิ่งเลวร้ายสำหรับคนบาปปัจจัยที่จำเป็นสำหรับชีวิตมนุษย์คือน้ำไฟเหล็กเกลือแป้งสาลีน้ำนมน้ำผึ้ง น้ำองุ่นคั้นน้ำมันและเครื่องนุ่งห่มสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งดีสำหรับผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า แต่สำหรับคนบาปเป็นสิ่งไม่ดี พระเจ้า ทรง สร้างลมบางชนิดเพื่อลงโทษ และเมื่อทรงพระพิโรธพระองค์ทรงใช้ลมเหล่านี้เป็นเหมือนแส้ในวาระสุดท้ายลมเหล่านี้จะส่งพลังออกมาอย่างรุนแรง และจะดับพระพิโรธของพระผู้ทรงไฟ พระผู้ทรงสร้างไฟลูกเห็บความอดอยากและความตายล้วนเป็นสิ่งที่ทรงสร้างไว้เพื่อลงโทษฟันของสัตว์ร้ายแมลงป่องงูพิษและดาบที่ใช้แก้แค้นมีไว้เพื่อทำลายคนธรรมสิ่งเหล่านี้จะยินดีปฏิบัติตามพระบัญชาของพระองค์ อยู่บนแผ่นดิน พร้อมเสมอที่จะตอบสนองความต้องการและในเวลาที่กำหนดจะไม่มีใครขัดขืนพระบัญชาเพราะเหตุฉะนั้น ข้าพเจ้าทั้งหลายจึงมั่นใจตั้งแต่แรกเริ่มเมื่อไตร่ตรองแล้วก็เขียนว่า พระราชกิจทั้งปวงขององค์พระผู้เป็นเจ้าล้วนดียิ่งพระองค์จะทรงจัดหาสิ่งจำเป็นทุกอย่างตามเวลาอย่าพูดว่าสิ่งนี้เลวกว่าสิ่งนั้นทุกอย่างยอมรับว่าทุกสิ่งมีค่าเมื่อถึงเวลาบัดนี้จงร้องเพลงสุดจิตสุดใจสุดเสียง จงถวายพระพรแด่พระนามองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด ครับนี่คือสิ่งที่เขียนไว้นะครับใน บทศิลาเนี่ยบทที่39ตั้งแต่ข้อ12เป็นต้นไปถึงข้อที่35นะยาววันนี้ยาวแต่ว่า สิ่งที่อ่านมาทั้งหมดนั้นก็คืออยู่ในหัวข้อที่บอกว่าการสรรเสริญพระเจ้า บุตรศิลาต้องการจะเตือนประชาชนเตือนให้บอกว่า ให้สำนึกให้ระลึกเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมาจากพระเป็นเจ้า เป็นพระเป็นเจ้าที่พระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่ง และก็สร้างสรรพสิ่งไว้สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยเพื่อมนุษย์เพื่อให้มนุษย์นั้นเจริญชีวิตและเป็น ผู้ที่จะติดตามผู้จะเชื่อฟังและก็นมัสการพระเป็นเจ้าไม่ใช่ เฉยๆหรือว่า ดำเนินชีวิตแบบที่ไม่ถูกต้องตามสิ่งที่ ควรจะเป็นและ สำนึก ที่เกิดขึ้นนั้นก็จะทำให้มนุษย์รู้จักที่จะสรรเสริญ ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็นมัสการพระองค์ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างเป็นพระผู้ที่ทรงประทานสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายให้กับชีวิตของเรานะพี่น้องในชีวิตของเราในสมัยนี้ ก็ความเจริญก้าวหน้ามันก็เกิดขึ้นมาเยอะแยะเลยนะ และดูเหมือนว่าเราจะ ไขว้เขวไปเหมือนกันทำให้มนุษย์นั้นไขว้เขวไปเหมือนกันว่า ทั้งหลายทั้งปวงสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะ เรามนุษย์นั้นเก่งเรามนุษย์นั้นประดิษฐ์มันขึ้นมาด้วยตัวของเราเอง ค้นคิดทางวิทยาศาสตร์ทางห้องทดลองอะไรต่างๆแล้วมันก็เกิดขึ้นอะไรต่างๆแต่พี่น้อง ลึกๆแล้วจำเป็นแล้ว ที่เราจะต้องเข้าใจและเราต้องรู้ว่าทั้งหลายทั้งปวงนั้นมาจากพระเจ้าเป็นพระบิดาเจ้าที่พระองค์สร้างและพระองค์ทรงโปรดให้เกิดขึ้นนะ ในขณะที่มนุษย์นะบอกว่าตัวเองเก่งตัวเองแน่เนี่ยนะพี่น้องมันเป็นบทสอนอันหนึ่งขณะนี้ที่เราอยู่ในช่วงวิกฤตโรคระบาด โควิด -19 เนี่ยมีสายพันธุ์กลายเป็นนู่นกลายเป็นสายพันธุ์เยอะแยะไปหมดเนี่ย มีคนล้มตายเป็นหลายล้านคนแล้วเนี่ยนะ ติดเชื้อเป็นร้อยกว่าล้าน160 170 ล้านคนอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมแล้วก็ข่าวนี้มันทั่วโลกจริงๆนะทั่วโลกมันไม่ใช่เฉพาะที่ใดที่หนึ่ง แล้วมนุษย์ที่บอกว่าเก่งๆเนี่ยก็ยังต้านทานอะไรไม่ได้นะคิดวัคซีนมาก็ป้องกันได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรก็แล้วแต่แต่อย่างไรก็ตาม เขาจึงบอกว่าตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นโรคโควิด -19 เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็น อุทาหรณ์เหมือนกันนะสอนใจว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่ใช่เก่งกาจอะไรให้เรารู้จักที่จะนมัสการสรรเสริญพระเจ้านะพระองค์จะกระทำสิ่งที่ดีที่สุดมันเลยไปถึงขนาดว่า เป็นพระเป็นเจ้าเปล่าที่ต้องการจะลดประชากรโลกนะครับเธอพูดกันอย่างนี้แต่ว่าความจริงแล้วก็เราก็คงไม่จะไปคิดถึงขนาดนั้นนะพระเป็นเจ้าก็มีแผนการของพระองค์และพระองค์ก็จะทำให้โรคระบาดนี้ก็ผ่านพ้นไปนะครับสิ่งทั้งหลายน่าจะเป็นการเตือนสอนตีสอนอะไรกันแล้วแต่ก็คิดได้นะครับสำคัญก็คือเราต้องมั่นใจในความรักในพระเมตตาของพระองค์ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด